ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาเจอกับ Parm Pamalee8 อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เราก็แต่งหน้าอะไรกันมาเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ทุกคนน่าจะเห็นรูปบอกกันแล้วว่าวันนี้บัมจะมา haul นั่นเองนะคะ นี่เลยเยอะมากนะคะ โอ้โห ก็คือแบบว่าวันนี้จัดเต็มนะคะปะเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าวันนี้ปามมีอะไรมาห่อให้ทุกคนดูกันบ้างค่ะ เริ่มเลยนะคะ เริ่มจากอันนี้ค่ะจาก moshi moshi นะคะ เมื่อประมาณ 2 อาทิตย์ที่แล้วมั้งหรืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย พี่หมีพาไป moshi moshi มันก็เลยได้อันนี้มาค่ะ Pinky Rose Mega Blush ค่ะ เป็นที่เขียนคิ้วนะคะอันละ 49 บาท ลองใช้ไปแล้วถือว่าค่อนข้างดีเลยนะคะ ต่อมาจาก moshi moshi อีกเหมือนกันก็คืออันนี้ค่ะ อันนี้เป็นกระเป๋านะคะ ใส่เครื่องเขียนหรือว่าเครื่องสำอางก็ได้ค่ะ คิตตี้นะคะ น่ารักมาก อันละเท่าไหร่เอ่ย ป้ายราคาน่าจะอันละ 89 บาทนะคะปามก็เอามาใส่ของกระจุกกระจิกของปาล์มนะคะ ตอนแรกเอามาใส่เหมือนเครื่องสำอางแต่แบบเครื่องสำอางเยอะอะ <laughs> ก็เลยแบบใส่ไม่พอนะคะต่อมาเป็นกระเป๋าตังค่ะนี้เลยค่ะ น่ารักไหมน้องหมีนะคะ ป้ายราคาออกไปแล้วน่าจะอันละ 89 นะ มันจะเป็นใบสั้นนะคะ แล้วก็ ช่องประมาณนี้ก็คือแบบใส่เหรียญใส่บัตรอะไรได้พอสมควรนะคะ เล็กๆเงี้ยมันก็พกใส่ไปตลาดนะคะ และก็น้องลู่ค่ะ น้องลู่น่ารักมากนะคะ เป็นน้องลิงนะคะ ที่ปากเบรนมากนะคะ น่ารักมากน้องลู่นะคะ มันตั้งชื่อน้องลู่มันน่ารักอะก็เลยสอยมา อันนี้น่าจะแบบ 79 89 อะไรสักอย่าง something นะคะ เป็นพวงกุญแจนะคะ ก็มาใส่กระเป๋านะคะ จากของไร้สาระ <laughs> เข้าสู่โหมดแบบ makeup skincare อะเริ่มที่อย่างแรกค่ะ เป็นเกลียวเขียนคิ้วนะคะ อันนี้แบมซื้อมาจากร้านในไลฟ์สดนะคะ อันละ 20 บาทนะคะ แต่ว่าร้านเนี้ยไม่แนะนำให้ซื้อเพราะแม่ค้าแม่งไม่อ่านคอมเมนต์เลยอะต้องไปนั่งดูเหมือนแบบไปไล่ดูเองว่าจะเอารหัสอะไรอะคือแบบแม่งไม่ยอมอ่านคอมเมนต์ในไลฟ์คือรู้คือเหมือนอ่านข้ามของเราจนเราแบบว่าเออกูไปหารหัสแล้วก็คืออยากจะซื้อไงเพราะว่ามันเป็นแบบเกลียวคิ้วอันนึงแล้วก็อันเนี้ยมันสามารถใช้สำหรับลงลิปได้ปั๊มอยากได้มันก็เลยต้องยอมอ่ะปั๊มก็เลยแบบ รอบเดียวแล้วที่กูจะซื้อร้านมึงนะ แต่ว่าปั๊มก็ซื้ออีกอันนึงของเขามานะคะ เป็นแปรงปั๊มไม่ประทับใจในการแบบบริการของเขาเลย เป็นร้านที่แบบ มันเด้งมาใน Facebook แล้วก็เข้าไปซื้อแล้วก็อ่ะซื้อคือแบบซื้อคือยังไงเดี๋ยวซื้อมาแล้วก็จะไม่ซื้ออีกนะคะนี่เป็นเซ็ตแปรงนะคะ ค่อนข้างนุ่มเลย อันนี้ปั๊มซื้อมาราคาเหมือน 290 บาทนะคะ ได้มาทั้งหมด 10 ชิ้นอะไรเงี้ย คือนุ่มมาก เดี๋ยวปั๊มจะมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ ค่อนข้างชอบเลยทีเดียว แต่ว่าไม่ประทับใจในแบบร้านเลยจริงๆ รอบเดียว คือคุณสามารถไป search ใน Shopee ก็ได้นะคะ แบบว่าแปรงจีนอะไรเงี้ย จะขึ้นอันนี้ขึ้นมานะคะ แบรนด์จะขึ้นแบรนด์นี้ขึ้นมา ซึ่งก็ราคาก็พอๆกันนะคะ มันจะเป็นแบรนด์จีนอย่างเงี้ย แล้วขนค่อนข้างนุ่มแล้วก็แน่นนะคะ ต่อมาค่ะจากแบรนด์โซค่ะมันซื้อมา 2 อัน อันนี้ไม่รู้ว่าทุกคนถ้าเกิดดู haul แล้วจะเห็นปามรีวิวไปแล้วหรือเปล่านะคะ คือปามเนี่ยถ่ายรีวิวไปแล้วปามซื้อเซรั่มของโซแล้วก็กันแดดของโซมาค่อนข้างใช้ดีเลยทีเดียวนะคะ อันละ 99 บาทนะคะ กันแดดมีขนาด 7 ml ส่วนเซรั่มก็ 7 ml เหมือนกันนะคะ ต่อมาค่ะเป็นสเปรย์น้ำแร่ค่ะของ Q Place Brightening Mineral Facial Mist โอ้ยพบเจอกันบ่อยมากเพราะว่าชอบจริงๆนะคะ อันล่าสุดเนี่ยกำลังจะหมดก็เลยสอยมาอีก 2 อันนะคะ แล้วก็มาต่อที่ครีมอาบน้ำนะคะ เป็นของ Oriental Princess ซื้อมา 2 อันนะคะ เป็นกลิ่นผลไม้ อันนึงเป็นเมลอนนะคะ อันนึงเป็นแอปเปิลนะคะ ประมาณนี้ก็ไม่รู้ว่าจะดีหรือเปล่า เนี่ยไม่ได้กลิ่นอะไร เอ้ย ได้กลิ่นนิดนึงกลิ่นหอมดีนะคะปั๊มเป็นคนเหมือนแบบชอบ แบบว่าครีมอาบน้ำในช่วงนี้ก็เลยสอยมานะคะค่ะเป็นอายแชโดว์ที่แบบชอบมากที่ผ่านมาเดือนเอยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรสัปดาห์ที่ผ่านมาใช้ทุกวันเลยนะคะ แต่วันนี้ไม่ได้ใช้นี่คือ Strawberry Passion Fruit ค่ะเป็นของ xixi นะคะ คือปกติเนี่ยเราจะมีที่เป็น Orange ใช่ไหมอันนี้เป็น Strawberry ซึ่งน่ารักมากสีแบบโคตรแบบดีไฮไลท์สวย ปัดแก้มสวย สี shimmer ดี glitter คือเยี่ยมคือดีมากเราสอยมานะคะ จริงๆเขามีหลายหลายอันนะในอันเนี้ยมันจะมีแบบสตรอเบอรี่ส้มแล้วก็เหมือนจะมีแบบพวกเมลอนป่ะอันนี้ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าอันเนี้ยชอบมากสตรอเบอรี่แนะนำอันนี้รู้สึกว่าจะ 89 บาทนะคะ ต่อมาค่ะ จริงๆก็ไม่ได้กะว่าจะซื้อหรอกแต่แบบ เอ้ยเขาเซลล์ลดราคา แต่ก่อนนะ180 190 หรือบางร้านนะ290อ่ะอันนี้เขาเซลล์เหลืออันละ 90 บาทอย่างนี้คือ Gloss Sahara นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ จะละอันนี้คือของ xixi นะ xixi Makeup ซึ่งมันจะลักษณะคล้ายๆกับ คุณแม่ชาลอตนะคะ Charlotte Tilbury นะคะ คือทำคล้ายๆกัน อย่าเรียกว่าขายเรียกว่าทำเลียนแบบเขานั่นเองแต่แบบอยากลองดูนะคะ มันจะเป็นแบบนี้เนาะแบบนี้นะคะ แล้วก็เปิดออกมาก็จะเจอกับไฮไลท์อะไร blah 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 ปัดแก้ม contour อะไรเงี้ยลองสีไปแล้ว คือเราเคย swatch Charlotte Tilbury ของจริงมาแล้วนะคะ อันนี้คือแบบไม่ได้ครึ่งของเขาหรอก ไม่ได้ครึ่งครึ่งของเขาของเขาคือจึ้งมาก อันนี้ก็คือแบบพอถูถ่ายนะมันเป็นของเลียนแบบ เลียนแบบที่มาตีตาแบรนด์ตัวเองกูก็ไม่รู้จะเรียกว่าอะไร เรียกว่าแรงบันดาลใจกันละกันนะคะ ต่อมาค่ะเป็นอันนี้ค่ะ maffick นะคะ อันนี้จะเป็นแบบ contour แล้วก็ปัดแก้มในหนึ่งเดียวเลยนะคะ ซึ่งเมียงมองมานานแล้วแหละไม่ได้ซื้อสักทีอาจัดซะหน่อย ด้านในจะแบบนี้นะคะ ทุกคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วในร้านใน IG Twitter อะไรก็แล้วแต่นะคะ จะมี contour 2 อัน ปัดแก้ม1อัน แล้วก็ไฮไลท์1อันนะคะ เดี๋ยวต้องมาลองดูว่าใช้แล้วจะเป็นยังไงบ้างนะคะ อันนี้ราคา 79 บาทค่ะ ต่อมาค่ะเป็นสเปรย์น้ำแร่ค่ะ อันนี้คือ Makeup Spray Lightness Lasting Makeup Look Fixie สเปรย์โอ้ชื่อยาวมากของ Mac Candy นั่นเองนะคะ ลองไปหนึ่งจึ๊กเมื่อกี้ที่ตอนที่แกะออกนะคะเอ้ยดีเลยทีเดียวอันนี้นะคะ เป็นแบบนี้สีดำสวยเนาะแล้วก็คือละอองฟุ้งดีมากคือละอองเล็กอะ อนูคือเล็กมีกลิ่นหอมอ่อนๆ packaging ดูหรูหราดูราคาแพงแต่ตรงนี้ราคาเท่าไหร่ คิดว่า 99 บาทนะปั๊มจำไม่ได้อะเพราะว่าปั๊มเอาราคาออกแล้วนะคะก็เป็นแบบว่าสเปรย์น้ำแร่ที่แบบ ละอองเล็กมากไม่เคยเจอละอองเล็กขนาดนี้เอากิฟออกดีกว่ารู้สึกว่าไม่ค่อยเข้านะคะต่อมาเป็นแปรงซื้อแปรงอีกแล้วนะคะอันนี้คือของนีคาร่านะคะเขาเซลล์เหลืออันละเท่าไหร่60ป่ะ65อะไรเงี้ยก็เลยสอยมานะคะอันนี้เป็นแปรงสำหรับลงตาเนาะคัดบงคัดเบ้าอะไรเงี้ยเป็นแปรงสำหรับคิ้วนะคะลองแล้วเมื่อกี้ขนไม่ได้นุ่มเลยโอ้ยไม่ได้เรื่องซื้ออีที่เป็นเซ็ตสีน้ำเงินน่ะดีกว่าแล้วกูก็ซื้อซ้ำซากซื้อมาทำไมเยอะแยะแปรงแล้วก็แบบคุณภาพก็อันนี้ไม่นุ่มนะคะไม่นุ่มเลยบอกเลยต่อมาเป็นปัดแก้มค่ะซิวนา Special Drunk Brush ค่ะเป็นรูปสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะอันละ65บาทนะคะเบอร์ที่ปาล์มซื้อมาเบอร์01ค่ะก็จะเป็นแบบนี้นะเป็นปัดแก้มเนื้อฝุ่นนะตอนแรกปาล์มคิดว่ามันจะเป็นเนื้อครีมก็เลยสอยมาอ๋อจริงๆเป็นเนื้อฝุ่นเนาะจะแบบนี้นะคะสีก็ เนี่ยสวัสดแล้วก็หายไปเลยนะคะไม่ค่อยอยากจะซื้อแหละเพราะแบบเนี้ยก็เป็นสีแบบชมพูละเลื่อสวยๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวมาลงที่แก้มให้ดูแต่ว่าไอ้ตัว shimmer ที่ใส่มาในสตรอเบอรี่เนี่ยหายไปแล้วนะคะ packaging เป็นอะคริลิกก็คือคุณภาพ packaging นี่ต้องให้เขาขอยืนหนึ่งอยู่นะต่อมาค่ะเป็น blush cream จากแบรนด์ xixi ค่ะเป็นแบบนี้ซึ่งมันก็เป็นกระปุกเหมือนไอ้แบรนด์ซุกแบรนด์ซักที่เราเคยแบบรีวิวไปนะคะเดี๋ยวนี้เขาทำนะ maffick ก็ทำไดกะลูก็ทำโอ้ทำเลียนแบบกันเก่งแต่ว่าแค่เปลี่ยน packaging อันนี้ปั๊มซื้อมาอันหนึ่งเบอร์358นะคะนี่แต่ว่า358ของ xixi กับ358ของ ซักที่เคยรีวิวไปเนี่ยลักษณะไม่ได้มีความคล้ายกันนะแต่ว่าเดี๋ยวจะมาเปรียบเทียบให้ดูแต่คงไม่ทำคลิปนะเป็นใน IG ก็ลองติดตามดูนะคะใน IG Fanpage Twitter นะคะ Pamalee8นะคะก็สามารถติดตามกันได้ถ้าใครแบบชอบเป็นรูปภาพนะคะต่อมานะคะเป็นอันนี้เป็นอายแชโดว์ค่ะ Soft Glow Beautiful Eyes ค่ะของแบรนด์ xixi เหมือนกันอะละ69 บาทนะคะเป็นแบบนี้นะคะลองแล้วที่เปลือกตาได้ความแบบนวลกรุบมีความกรุบกรุบเป็นความแบบ เหมือนไม่ได้ทานะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นเกาหลีหน่อยอันนี้คือสั่งมาแล้วเพิ่งเห็นว่าอ้าว packaging คล้ายๆแบรนด์น่าจะเป็นครีโอนะ เป็นแรงบันดาลใจอีกแล้วนะคะคือด้านในจะแบบนี้นะคะก็สีแบบนวลกรุบอะสีไม่ได้มีความแบบ pigmented อะไรมากมายนะคะก็พอใช้ถูถ่ายเดี๋ยวเราจะมาทำรีวิวแบบรวมๆให้ดูกันกันละกันนะคะต่อมาค่ะเป็นลิปสติกค่ะของแบรนด์ Diamond Pool หรอ Diamond Pool อะไรก็ไม่รู้นะคะซื้อมา3สีเลยนะคะเขาเรียกว่าลิปนำบัตรมันจะเป็นแบบนี้นะคะ อย่างนี้นะคะแล้วก็คือ เปิดกล่องออกมา ตัวน้องลิปเขาจะเป็นแบบนี้นะคะเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดีนะ แล้วก็ด้านหลังจะมีชื่อสีบอกนะคะ ก็จะเป็นจุ่มลองเนื้อแล้วเนื้อค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูนะคะ อันนี้อันละ59 บาทค่ะต่อมาค่ะเป็นลิป เรียกว่าลิปกระจกก็แล้วกันนะคะสอยมาทั้งหมด4สีด้วยกันเลยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูอีกทีนึงอันนี้ของ maffick สาเหตุที่เรียกว่าเป็นลิปกระจกเพราะอะไรเพราะเขามีกระจกมาให้นะคะ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้อันละเท่าไหร่อันละ59 บาทนะคะ ประมาณนี้แบบนี้นะคะ แล้วอันนี้ก็เป็นกระจกเห็นปะแล้วก็ ทำดีอ่ะทำสวยอ่ะนะคะ ต่อมาค่ะเป็นอายแชโดว์นะคะ อันนี้เป็นของอะไรอ่ะ อ่านไม่ออกรูหัวตัว <laughs> รูหัวตัว เป็นน้องไข่นะคะ แต่จริงๆเป็นน้องหนอนนะคะ อันนี้อันละ69 บาทนะคะ คือลักษณะเขาจะแบบนี้เป็นอายแชโดว์นะ เป็นรูปไข่นะ เปิดออกมานี่ก็จะเจอกับอายแชโดว์ทั้งหมด5สี แล้วก็มีไฮไลท์อีก2นะคะ ก็ดี อันนี้เป็นเนื้อดินน้ำมันนะ ที่เห็นเนี่ย อันนี้เป็นดินน้ำมันแต่อีกอัน3อันไม่แน่ใจ แต่ว่าเดี๋ยวจะมาลองดูนะคะ อันนี้ยังไม่ได้ลอง swatch เลย แต่ว่าเห็นมันความน่ารัก อะไรเป็นความแบบแปลกๆ น่ารักน่ารัก อีนี่ก็ซื้อหมด ร้านไหนขายไม่ได้มาขายกูนะ อะไรของแปลกๆเนี่ย ต่อมาค่ะเป็นลิปสติกจากแบรนด์ Sivanna Color นะคะ นี่เป็นรุ่นใหม่ของเขาอันละ129 บาทนะคะ พอดีว่ามันสะท้อนไฟนิดนึงนะคะ มันจะเป็นรูปน้องเหมียวแบบนี้นะคะ มันเป็นเท้าแมวนะ ไม่รู้ใครจะเห็นมั้ยว่ามันเป็นเท้าแมวแบบเนี้ยนะคะสามสีลองแล้ว เนื้อมันไม่ใช่เนื้อ velvet หรือว่าเป็นเนื้อ matte นะ เป็นเนื้อ tint ที่มันจะมีความ smooth มากเลยนะคะ ลองแล้วโอเค แต่ว่าไม่ได้มีความติดทนเท่าไหร่นะ เป็นอารมณ์ tint แหละนะจ๊ะต่อมาค่ะ เป็นแบรนด์ที่เราเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นแบรนด์เดียวกันคือ Hero Orange Her Orange กับแบรนด์ zuk นะคะ ดูดิ มันจะทำเหมือนลักษณะ3CE นั่นเองนะคะ แต่ว่าลองเนื้อแล้วก็เนื้อแบบฉ่ำๆหน่อยนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ อันนี้ถูกมากเลย 59 บาทก็เลยสอยมาลองสวอตให้ดู อันนี้เบอร์ 2 นะคะ คือก็เนื้อโอเคนะ ประมาณนี้สีประมาณนี้นะคะ เนื้อถือว่าโอเคเลย แต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูเดี๋ยวจะซื้ออีกสีหนึ่งมาเพื่อจะรีวิวนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะ คือสวยมาก สวยแบบสวยจริงๆ อันนี้คือ Sunday Happy Day จากแบรนด์ Lizzy เหรอ อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ เป็นแบรนด์ใหม่ที่เราเพิ่งเคยเห็นนะคะ อันนี้ราคาสูงอยู่นะ 69 บาท ปั๊มเห็นร้าน เอ้ย 79 บาท ปั๊มเห็นร้านหนึ่งอะขายอัน129โหขายแพง และเป็นร้านดังใน IG ด้วยนะคะ ขายแพงมากนะคะ ลักษณะมันจะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหม คือมันสะท้อนไฟนิดนึงนะ เพราะแสงธรรมชาติจะกำลังจะหมด แล้วก็เปิดออกมาเนี่ย มันจะมีหลายหลายโทนนะ อันนี้มันเลือกเป็นโทนน้ำตาลมา สีสวยมาก สวยมาก แล้วก็packaging คือสวยมาก คือโอเคเลยนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะ วันนี้ปามใช้อยู่นิดนึง ด้านนี้ปามใช้ด้านเดียวนะ <laughs> คือปามลองอะอันเนี้ยไม่ได้ลงไอ้นี่ด้วยนะ ไม่ได้ลงแป้ง ได้ผิวฉ่ำมา อันนี้เป็นอีกอันหนึ่งนะคะ คือสองหน้าเนี่ยคนละอันกันก็คือ อันนี้เป็น cushion จากโจมิลนั่นเองนะคะละ120 บาทนะคะ ก็คือสวยมากทุกคน คือแบบจึ้งมากแล้วดูดิ เป็นความแบบหน้าฉ่ำๆอะ แล้วข้างในอ่ะมันจะมี refill ให้หนึ่งเอ้ยคุ้มและตลับ cushion ตะดานโอ้โหดูคุณดู cushion คือดีแล้วก็กลิ่น cushion เนี่ยกลิ่นเหม็นมากอะคือกลิ่นเหมือนแบบของหมักของดอง ซึ่งเราไม่ชอบอะเข้าใจปะกลิ่นมันอับๆยังไงไม่รู้แต่แบบผิวได้ความเหมือนแบบความ dewy ฉ่ำๆแบบเนี้ย ดูดิไม่ได้ลงแป้งเลยนะแต่ตัดมาฝั่งเนี้ย ฝั่งนี้ก็ไม่ได้ลงแป้งเหมือนกัน แต่ว่าเป็นของ U Star นะคะ ก็มันจะได้ความฉ่ำอะซึ่งมันชอบนะคะ โอเค และนี่ก็คือ haul ทั้งหมดของปาล์มในวันนี้นั่นเองค่ะไม่เยอะไปไม่น้อยไปใช่ไหมโอ้ทุกคนจะไปตามตามกันส่วนมากไม่มีใครเชื่อฉันหรอกว่า เอ้ย ให้ดูรีวิวก่อนแล้วค่อยไปตามตามอย่าเพิ่งตาม ก็ไม่มีใครเชื่อส่วนมากจะแบบพอเห็นปุ๊บจดปั๊บอย่าเพิ่งจด ฟังก่อนดูรีวิวก่อนเผื่อมันบงถ้ามันบงจะได้ไม่ด่าพ่อกูอะไรเงี้ยไม่ใช่แบบพ่อฉันอะไรเงี้ยนะคะ ฉันก็แต่ถ้าใครใครอยากซื้อก็ซื้อเถอะนะครูก็วันนี้ลาไปกันแล้วค่ะ แสงธรรมชาติมันจะหมดกำลังจะ6โมงแล้ว วันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามนะคะเจอกันใหม่ใน EP หน้าค่ะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ บ๊ายบายทุกคน